Is he alive?
Isaac Clarke. I'm going to show you some images, and I want you to tell me about them.
It was it was just a short but but the things in my head, so much shit in my head. What did the symbols whisper?
Where are you going? It's not over between us. You can't run away forever.
อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Dead Space สอง นี่เอง ซึ่งคราวนี้เราก็จะลุยกันต่อเหมือนเดิม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ ไม่มีอะไรหรอกแหมโอ้ ไฟไหม้แถวนี้โอ้ช่วยเออช่วยโอ้วิ่งแบบนักบินอวกาศอืมให้ระเบิดเถิดเทิงอะไรเป็นไงล่ะ แหม อืม อืม เราก็ต้องดับไฟนะครับ โดยการหาน้ำมาดับนะครับ เติร์ดผิดไม่ใช่ เราต้องดับไฟโดยการแล้วขึ้นยังไงวะ เอ้า เอ้า อ๋อ เข้าไปหยุดระบบนะครับ หยุดระบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ หยุด หยุดระบบแรงโน้มถ่วง อืม นี่โอ้โห ได้กระสุนมาด้วย ได้แมกกาซีนนะ อื้อหือ เป็นไงล่ะ โอ้โห ได้เงินด้วยเนี่ย รวยเละเนี่ย นี่จะเอาเงินไปซื้อบ้านผ่อนคอนโดนะ โอ้โห เรียบร้อยมาแล้ว แป๊บแป๊บเป็น เป็นคนรวย แป๊บแป๊บ อยู่แป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งวัน คุยเป็นคนรวยแล้วเนี่ย <laughs> อืม เสียตายจริงๆเลย ว้าว นี่ฮัลโหล เรียบร้อยครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเหลืออันเดียว จึ๊บ อ่ะ ก็ครบแล้วครับ อืม เสร็จเรียบร้อยก็ ไม่มีไฟแล้ว ทีนี้เราก็แค่ทำไงต่อ สู้ไอเตี้ย ไอเตี้ย อุ้ย หลบดีดีที่มี skill ที่มี skill หลบ อือหือ รู้จักเปล่าแพนด้ามองดีเออร์ รู้จักมาน้อง วงเล็บผิดเกมไม่ใช่ อืม แหม ผิดเกมตลอดนั่นแหละ โอ้โห มีของฟรีให้ใช้นะ ครับเขาจะให้เรามาเปลี่ยนนี่เองเนี่ยจะได้สร้างแรงโน้มถ่วงได้ปึ๊บเรียบร้อย ไงเทปะล่ะ <laughs> เอ้าเก๋กาพังแล้วพังแล้วไปอยู่ส่วนพังสิจ๊ะ เอิ่มช็อตนี้รู้สึกคุ้นๆนะ แป๊บนึงครับอืมอืมต้องทำการ drop อืม drop small pack เป็น main pack แบะ กูรู้ต้องมากูรู้ กูโดนมาก่อน ไม่มา แอะอืออืออุ้ย อ๋อ ได้อะไรมาเนี่ยไม่เป็นงานเลยเรา อืม ก็ drop อีกนะครับแล้วก็อืม กินของฟรีแล้วก็กดใหม่นี่ ประหยัดอย่างง่ายๆของมึงมึงเหรอมึงเหรอฮะมึงเหรอฮะ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอฮะนี่อุ้ยมีหัวมี เออโอ้โห ทำซะขนาดนี้เลยเหรอ
Isaac, the steps. He wants me to follow the steps. Step one, crawl into the dark machine.
ให้คานเข้าไปใน
Strauss, calm down.
ในเครื่องมืดๆอ๋
He can't hurt you.
อ
He wants me to go into the dark machine, Isaac. I can't go. She's in there. She's waiting for me.
Strauss!
Oh God, oh God, oh God.
Strauss, listen to me. You need to keep moving.
อืม
Can you get to the train? Can you do that?
อื
He's coming.
ม
Can't talk.
เฮ้ยพอเหอะ ให้พอ บอกให้พอ เออบอกให้พอไม่พอไปแล้วกูไปก็ได้อ่ะ อ่ะกูไปละอืมทางทำลายข้าวของก่อนเนี่ยถนัดนักเรื่องนี้ ยังไม่เลิกอีกอ่ะ โอ้หมดปัญญาปล่อยมันเถอะนะ ไปต่อ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ยอ๋อ โดเบิร์น ดีมอนเทเนเตอร์เอ้ยไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะอู้ ตกใจตกใจเป็นคนคิดตกใจง่ายนี่แน่เป็นไงตกใจเลยระเบิดโลงอ่ะ เออเออโถไม่มีเลยเลย รู้ช็อตนี้กูต้องโดน เออเริ่มไม่ใช่เริ่มไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละไปแล้วกูไปแล้วกูหนีแล้วกูไม่อยู่แล้วไปแล้วมองหน้ามองหน้ามองหน้าแขนหลุดเป็นไงล่ะเข้ามาเข้ามามองหน้ามองหน้ามองมองหน้ามายิงไม่โดนมองหน้ายิงไม่โดน นี่ยิงขายิงขายิงแขนนี่ยิงหัวนี่ยิงแขนโอ้โหคนหล่อเขายิงกันอย่างนี้นี่ยิงแขนยิงแขนยิงขา โอ้โหเป็นไงได้เงินมาใช้มองหน้ามองหน้ามองหน้าแขนหักกันเป็นไงโอ้โห นี่ ยิงหัวยิงหัวยิงแขนตกใจควายตอนมองหน้ามองหน้ามองไม่ยิงขายิงขาเออตายยัง หมดแล้วใช่ปะหมดแล้วใช่ไหมเออถูกระดับระดับนี้แล้วยิงมัวยังไม่เคยบ่นเลยยิงมัวประจำไม่เคยยิงถูกโอ้เธอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไรเธอโอ้เอามาทำไมไหนดูสิเฮ้ยเธอโอ้ไม่มีประโยชน์นี่กันมันก็ศีลฟรีลำเป็ดเป็นผิวเนี่ยพอสก็ได้เรียกได้หลายชื่อนะครับจึ๊บเชื่อเฮ้ยอ๋อลำเป็ดนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่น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 ลีลายเยอะเหลือหลายเรียบร้อยครับขอทำการแฮกเกอร์หน่อยนะตุ๊ดตุ๊ดมันพอแล้วหนึ่งสองและสามแหลมแหลมไปลุยต่อเชื่อเฮ้ยโอ้โอ้ตกใจควายตะลึงไม่มีอะไรเออเชื่อเฮ้ยหวัดดีน้องสาว
Isaac, he's gone. Listen, the steps can destroy the marker.
อ่า
Step one, crawl into the dark machine. Step two, the screws go tight all around.
I don't understand.
Oh, God, he's back. No, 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 no!
อ้าวสรุปว่าที่สตอร์ทนี่เห็นผมไม่ทราบมันคืออะไรเนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นภาพหลอนจาก marker นี่เองเนี่ย marker นะสร้างภาพหลอนให้มันงงหุ้ย
I dare you, come on!
โอ้เป็นสตรีเหล็กที่ดีเหลือเกินนะมาเป็นเมียพี่เถอะน้องสาวเอ้ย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 สวัสดีออนออน
Yeah?
นั้นเดี๋ยวก็ตาย
You like it? Well, come and get it!
โอ้โหโอ้โห
Whoa, hey, hey!
โอ้โห
You stay back.
หืม
You want to talk? You talk from there.
<laughs> ไม่อยากไม่ได้ เข้าใกล้
Don't say you're here to help. The last person who said that tried to kill me.
Hey, take it easy. Uh, I'm not gonna hurt you.
Yeah, you got that right. You try it, and you're dead.
อือหือเธอนะครับคนนี้นะครับเป็นใครก็ไม่รู้นะครับจู่ก็มายิงเรานะครับซึ่งเธอได้บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆเธอหรือว่าคิดจะทำร้ายเธออย่างเงี้ยเธอจะฆ่าเราซะเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยวเหลือเกิน
Look, I think we got off to a bad start here.
อือหือ
I'm Isaac.
อ่าฉันไอแซคหล่อไหมโอ้หล่อเหลาสินะ
Ellie.
เออ
What do you want, Isaac?
โอ้ต้องการอะไร เหรอต้องการตบก้น
I'm trying to get to the transport hub.
หนึ่งทีทุย
I need to get to the government sector.
แม่
What do you think we were trying to do?
เออเหรอเขาถามว่าเราควรจะทำอะไรดี
Hey, I can help you.
เฮ้ย
Besides, we got a better chance if we stick together.
ช่วยได้นะจ๊ะ สนใจไหม
Don't you agree?
It's not a chance, Isaac. Other people are just a liability.
I'll release the door lock. But after that, you're on your own. And please, don't follow me, okay?
อืม
Wait. Wait.
อ่าไม่รอคุณเลยเป็นพระเอกนะเฮ้ย ก็เมื่อกี้ครับเอรี่นะครับเอ่อมันบอกว่าอย่าตามเธอไป ซึ่งแน่นอนครับเราต้องตามอยู่แล้วเราเป็นพวกหัวดื้อนะ บอกให้ไม่ตามกูยิ่งอยากตามเลย ต้องมีอะไรแน่ๆ ไปดูสิ อืมให้ตายเถอะอ๋อโอ้เร็วมากแล้วลงมาก็ไม่เจอ อะ อุ้ย โอ้ย อืม เอาขาไปกิน อืม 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 <laughs> โอ้โหซ่อนสมิธเลยนะ อืมเป็นไงล่ะซ่อนมิดดีนักใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอซื้อของก่อน หาของเยอะเกินไป ยังขายไม่ทัน เฮ้ยหมูก็สิ้นเรื่องนี่หว่า เออง่ายดี เออที่จะได้ว่างๆไงฮะ อื้อหือ โอเคแล้วล่ะครับพี่น้อง และทีนี้นะครับเราก็จะตาม เอ่อไม่ใช่ตามดิแบบว่าเราต้องไปต่อจบ ขอบใจที่มาทักทายนะ อืมเออ อืมอืม ขอบใจที่ตามมาทักทายนะจ๊ะน้องสาวอ๋ออือหือยังไม่ตายอีกฮะ อืมตายไหมตาย อืมตาย อ่ะอ่ะ ทางนี้เหรอ ยังไม่ตายฮะตายอย่างตายแล้วอ๋อนั่นเหรอ ยิงไม่โดนอีกมือสั่นมือสั่นไกลมันลั่น โดนยังยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้ เสียงจากตรงเนี้ยแป๊บนึงนะเอาไอ้เอาไอ้อ้วนไปกิน อ้วนไอ้อ้วนก็หนักอืม เออ โอ้โหขอบใจไอตัวพ่นพิษอุ้ยนี่ก็มีพิษ นี่นี่ไงแขนขาต่อข้างเป็นไงมึงฮะเอาไปกิน โอ้โหไม่โดนหรอกน้องสาว นี่ไงยิงแขนนี่มันสร้อย ยังออถังนะจ๊ะ ไปฝึกมาใหม่นะจ๊ะน้องสาว อะ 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 มึงเหรอ ฮะเอาไปกิน เออ เอ้ย ตายใช่ไหม โอ้โหโดนเลยกูว่าแล้ว นี่ไงกูว่าแล้ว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  ยิงหัว headshot หล่อจุงเบยชมหน่อยสิหล่อจุงเบย หลงตัวเองชัดๆกูไปก็ได้ อืม อืมอืมเซฟหน่อย เจ็บไปจะให้สวัสดี hello friend เอ้ยมาหาแม่สมาหนุ่มใช่ใช่อย่างนั้นแหละมาหาแม่เร็วเร็วเข้ามานี่เรามาขอหน่อยโอ้โห รักลูกเหลือเกินนะแม่รักลูกนะจ๊ะ อ่าแอะ รักจริงๆรักจนกลายเป็นสีแดง ผมรู้ครับว่าคุณรัก รักเด็กมาก สิบห้านาทีมันเล่นกันดีๆ ถามกูยังกูจะเล่นด้วยไหม แหม โอ้ โอ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่เล่นอย่างนี้ครับเล่นดีดีเด็กน้อย เฮ้ยเปลี่ยนปืนดีกว่าปืนนี้มันไม่มันไม่ work กว่าโอ้ยนี่ปืนนี้แหละอ่า นี่ปืนเทพเจ้าประทานรู้จักป่ะ ฮัลโหลโอ้โห มาเป็น มาเป็นคอเลยเนี่ยมาเป็น full คอเลยเนี่ย หมดยัง โอ้ยเด็ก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 กินกินเอาไปกินอื้อหือ ตายไหมตาย ระดับนี้แล้ว กระทืบกระทืบ เขาซ่อมมาให้เราให้เรากระทืบหาของ อืมเปิดประตูหน่อยสิ เยี่ยมไปต่อ ไม่ใช่ตรงนี้ฮะ ตรงไหนแล้วเนี่ยเออตรงเมื่อกี้ถูกแล้วล่ะ รักว่าซนเหลือเกิน ทางนี้แหละเออสวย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  อ่าดีมาก โอ้ยตายอนาถนะ อ่าแล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part หน้าก็แล้วกันนะอ่าสวัสดีครับ